สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ
สวัสดีปะลุง มาเด้อ กินตำบักหุ่งเด้อ
กินตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย ซื้อหมากหุ่งหน่วยละ 10,000 ป๊อด ห้วย โพดโพ
สิได้ซื้อเทื่อเดียวแล้ว ของตัวเองก็ต้องเป็นแหละ
บ่ซื้อได้บาดนี้
ของตัวเอง
แพงกระดอกกระดิ หน่วยละ 10,000 มาได้ก็หน่วยละ 5,000 ยังไง มันตื้อว่าแล้วตัวเองบ่มี
มันอึดนี่
มันเบิดสมัยหน่วย 5,000 แหละ แม่นแล้ว แม่น
ของตัวเองบ่มีนะนี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดข้อเอาของตัวเองมีนะ เฮาบ่อยาก
เขาจะขายไง
ของตัวเองบ่มี ยังเขาเนี่ยเจ้าเอ้ย
กินข้าวนำกันเด้อ ตำบักหุ่งจานผ่าน มันสิกินเบิด
เอาครึ่งเดียวได้ผะ บัดน่ะครึ่งเดียว
กินบ่เบิดใส่ตู้ไว้
โอ้ย
ป้าโธ่
ให้ทุกคนกินก่อน
ใส่ตู้ไว้ บัดอยากเอามากินนี่ มันบ่เบิด
ตำบักหุ่ง กินจนตาสวดตาดูน บ่ได้กินแต่เฮิงแล้ว บ่ได้สู่กิน ไปเฮือนดองกะ เทิงอยากเฮ็ดเวียกเขาเจ้าแน่ เทิงอยากกินแน่
เดี๋ยวเบิด
ตำในเดียวนะ เขาเจ้าหุ่งเขาเจ้าบ่ได้
แซ่บดีเป็นหยัง ตำหุ่ง
เออ บ่ดีหรอก
เขาตำแซ่บดี
มันบ่ได้สู่กินแต่เฮิงพี่น้องเอ้ย
มันเริ่มเป็นสุกแล้ว เริ่มสุกมันเบิดกว่า
อ้าโธ่ แซ่บบ่ลูก อ้าโธ่ ไป เบิด เหนียววะดิเนี่ย
เขาไปตาตำ เขาเห็นตำ
เหนียว
เขาบ่ทำนี่ยังว่าเผ็ดอะ
กินแล้วจังไปดังไฟให้เนาะ เป็นแนวกินให้เนาะ อุ่นต้มมันแล้ว มาหากินบ่ได้เด้ลูก
กินบ่ได้
ยืนบังเนาะ แม่มียังอยู่สวน กับพ่อมี สีผู้นั้นสีผู้นี้เอ้า โอ้ย บ่ลืม ลืมแกะเสื้อกินยาม ได้มักแท้ๆ มักสาลีมัก
หนักหนัก
จ่งไว้ให้พ่อมีกับแม่มีครึ่งหนึ่ง ก็คือเพิ่นสิตำบ่ตำ
ตำบ่ตำ
แซ่บดิ สบายดีพี่น้อง
ปิดทำของเขา เขาจำมาทำหนึ่งละ
มักพริก พริกยิบจริงหน่อย มักพริกหาวช้องหน่อย
เอาเสียไปซื้อผุดเอา
เผ็ด
เฮ้ยกวนอีกเลยอะ
อยู่เบิดอยู่บ่นี่นะ
ต้องเบิด
ต้องเบิด
ดีสิเบิดหลายเลย
มันกับพ่อกับแม่อันนี้ บอกอันเด่นมากิน ฮ้อนพี่น้องเว้ย เริ่มฮ้อนทำไมเลยนะ
น้ำน้ำหลายเลย ชื่อเลย
ของ หนามันหลาย ปะเปลือกมันบาง
น้ำสีน้ำสีมันน้ำ
มันหนุ่มนะ
มาเด้อยุอย่าไปเห็ดลูก
น้ำลายน้ำลายมันหนุ่ม
หน่วยใหญ่หนักไม่ได้ อันนี้มันแฉะกว่ากัน
กะมันน้ำเลย
ต้องทำ
กินหมดแล้ว
น้ำกินมาได้ได้ลูกเพชรแท้ๆ มาไปปาดเดินแก้มมาหุงให้น้อง เอามาแก้ม ปาดให้น้อง เพชรเอ้ยอะ เพชร ไปหายลง4 โมงว้าวจะวันนี้บ่ เหงาะนอน
คือหนูจะไปไหนค่ะ
ก็แล้ว
อีนุ่นบอก
มันยุมันบริหายแต่เฮิงมันจะได้
อยากนอนแล้วออกที่
บึ้ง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  อะลงลูกล่ะ
ตอน10 โมง
บ่จักมันยุมันนอนแล้ว
โชว์แล้ว
เอาจับหน้ามาพี่น้อง
ตอนที่มูเขานอนเขานอนครับ มันขึ้นเขามา4 โมง
เมื่อไหร่จะแกะเสือให้เนี่ยใช่ไหม
เขาจะนอน เขาใกล้4 โมงแล้ว มันจะบริยินเลย
อากาศก็ร้อนเลยเด้ ยามมื้อเช้าเดินผัดหนาวอันหนาวเย็นนะหมอก
คนออกปาก
เย็นอีดีมื้อเช้าเนี่ย เย็นนะหมอก
ก็กระผูกมันกระโดด
น้ำหมอก
มันก็เรียก
น้ำหมอก
น้ำละ
เมื่อหัวบากันน้ำให้น้ำ
ของข้าวพอดีเหรอ
หนาวค่ะ ที่ช่วยๆมาเพราะว่าแดดร้อนมาสั่น คือเบิดอีแม่งความ นี่จะท้องไอ้น้องใช่ไหมกินอยู่คน
กูหยิบมาหน่อยหนึ่ง
เขาก็จับหนัง ที่ให้จะคล้องตามอยู่แต่ว่า แผลว่าอยากมันดีเท่าไหร่ เห็นแผลมันบาด เสียง ว่าง
มึงนี่มันก็เห็น
พูดยุบ
บนน้ำแบบ
พูดยุบขักเยอะ ตัวแซ่บได้ตัวคนกิน เสียงมากที่ไหน
น้องตก
กินได้หำ ยังตก
เดี๋ยวไปเลยละ
จบไปทีด้วย
เบิดอ่ะ
เบิร์ดเบิร์ดความ อันเลือแต่กาบางนาวก็แบบ
น้ำเบิด มีสตุไหน
กาบางนาวกับหมากเล่น นักไปให้ซ้ำนะคะ อ้าวหนักไป
เก่งน้ำมีสตุ
จบแล้ว
เก่งก็
ฮะ
ไอ้ดอก
จะบดพักกันเพชรกินน้ำเย็นแห้งเพชรน้ำตาแตกน้ำตาแตก จะกินทั้งห้องทั้งไหน โอเคพี่น้องค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายุหน่อยเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี